และไอ้จนนะครับไอ้จน
ไม่ได้เปล่า
อ่ะสมมุติผมมี dagger เงี้ยแล้วก็ไปบัฟไอ้คนที่ปากถือปากฉลามว่าไอ้จน
เออไอ้จน
อ่า
ก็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 น่าได้นะคิดว่าไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่ะ และไอ้สองตัวบาทนี่ใครอ่ะ
ไปรอ cooldown ครับลุงมันจะเข้าแก๊งนั่นแหละ
อ๋อ ไอ้ชุดลายทหารไอ้ไอ้เนี้ยไอ้ตรงกลางอ่ะมึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อข้าวลุง
อายุอะไหร
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเรียนมอะไรละ
ไม่ได้เรียนครับไม่ได้เรียน
ทำงานยัง
ยังครับยังยัง
เอาดี
ตรงรุ่น
แล้วมึงหาเงินไงเนี่ย
ไม่หาครับลุง
เอาแล้วมึงกินยังไงอ่ะถ้ามึงไม่หา
พ่อกับแม่ครับลุง
เออแจ๋ว
ตรงท้าย
พ่อแม่ทำงานอะไรบอกได้ปะ ทำไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันลุง
โอเคไม่รู้พ่อแม่มึงทำงานอะไรด้วยแจ๋ว ยอดไอ้หนุ่ม แล้วไอ้ขวาสุดอ่ะอยู่เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดครับลุง
ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยเสียงมึงใช้ได้ชื่ออะไร
ครับ มีอยู่ครับ
มียูเขาบอกมึงตัวตึงนี่
<laughs>
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ
มึงเก่งอะไร
ไม้ครับ
ไหนไหนมา
อย่าลุง อย่าลุง
ตึงจริงเปล่าเขาบอกอ่ะ
เอาว่ะ โอ้ยยังยัง
เฮ้ย
ยังยัง
ยังยัง นี่ไง
เสียวจัดตะกี้ตอนล้มไปแม่ง ก็จะไปแล้วอะ
โอเคครับลุง
พี่เนียวว่าไงเมนมี่ที่พี่ถามหา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ได้
ต้องให้มันเอาโชว์ของละ
ได้เวลาโชว์
เออ เออ <laughs> อยากดู reaction ลุงจัด
มันเท่าไหร่มันเท่าไหร่ไอ้เฮียนี้เล่นไม้รอไอ้สัตว์
จริงๆไม่เท่าไหร่ไม้รอเขา
ครับขอ
ไม้รอ
ไม่เล่นกันแล้วสมัยเนี้ย
ขอขอโทษครับ
ใช่
จริงจริงจริงครับลุง
ไม้รอเขามาเล่น
มึงโดนมึงโดนลุมนานแล้วถ้าเป็นตอรี่จริงอ่ะ
ถูกถูกถูก
ครับครับครับ
ใช่
แค่นั้นแหละ
ขอโทษครับ
เออลุงลุงชอบกินเบียร์ไหมครับลุง
ผมผมจะพัฒนาครับลุง
ไม่ไม่กินไม่กินไม่กินเลยไม่กินแอลกอฮอล์
อ๋อ
ใช่
เขาบอกว่าเบียร์เบียร์ลาวมันอร่อยกว่า
ดูดดูด ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่กินเลยเลย
มันมันหวานกว่า
กินแต่เหล้าขาวเลย
โอ้ยเยอะลงที่นี่เยอะมาก
เหล้าขาว
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ใช่
สี่สิบดีกรีอย่างเงี้ย
อืมผมไม่รู้ว่านี่มันเท่าไหร่อ่ะแต่แบบ
กินจริงเหรอเหล้าขาวอ่ะแค่ได้กินก็ไม่ไหวละ
มันขวดหนึ่งมันเมาเลยอ่ะลุงประมาณป๊อกสองป๊อกเนี่ยเมาเลย
ไหนใครยังไม่ได้แนะนำตัวออกมาข้างหน้าดิกูยังที่กูยังไม่ได้ถามเนี่ยมึงออกมาข้างหน้าดิกูจะเรียงตัวถูกมึงยืนดิมึงยืนหน้ากระดานดิ ไหนมึงยืนหน้ากระดานเลยใครที่กูยังไม่ได้ถามเนี่ยมีเยอะเลย ใครที่กูเรียกมาถามที่กูคุยด้วยอย่างเงี้ย
เพื่อนดีตามเพื่อนมาแนะนำตัวลุงดิลุงอยู่กะลาอาติอ่ะ
ไหนไอ้หมูดิหมูชื่ออะไรหมูอ่ะ ไอ
ชื่อแบงค์ครับลุง
อายุอะไหร
อายุยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
มอะไรละมอะไรละ
จบจบแล้วจบแล้วครับไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนครับลุง
ปี จบแล้วใช่เหรอ เพราะอะไรมึงไม่เรียนอ่ะ
ไม่ชอบเรียนครับ
แต่มึงไม่เรียน
ใช่ครับ
แล้วทำงานยัง
ไม่ทำครับ
ไม่ทำด้วย
ใช่ครับ
ขอเงินพ่อแม่
ใช่ครับ
สุดยอดเพราะกูก็ขอเงินพ่อแม่จนถึงอายุยี่สิบห้า แล้วกูเกาะเมียแดกต่อต่อด้วยถึงประมาณยี่สิบเจ็ดอ่ะสองสามปีอะเกาะเมียแดกสุดยอดถือว่ามึงผ่านเกณฑ์
บอสครับบอส
แล้วไอ้หัวฟ้ามึงชื่ออะไร
ชื่อชื่อเลนครับชื่อเลน
อ่า
ชื่อเลน
ใช่ครับใช่
อยู่แก๊งอะไรมาก่อนอยู่แก๊งอะไรมาก่อน
เอาเอาไว้เผื่อ
อยู่อาร์ เอฟ ครับอาร์ เอฟ
ลุงใช้ครับ
อาร์ เอฟ อยู่
อะไรนะ
บอสเลขอะไรครับ
แฟมใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ใช่อะไร
อยู่แฟมมานานยังอ่ะ
บอสเลขอะไรครับ
ปีหนึ่งครับประมาณ
แป๊บนึงนะ
ปีหนึ่ง
ห้าสี่สอง
เรียนหรือทำงานอยู่อ่ะ
เอ่อไม่ได้เรียนแล้วครับตอนนี้
อะไรวะ
ไม่ได้เรียน
กาแฟครับบอส มีมีแล้วใช่ไหมครับ
กิบมากิบมา
สุดยอดว่ะพวกมึงมีอนาคตที่สดใสว่ะ ว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนมึงเข้าเข้ามาเลยเดี๋ยวค่อยถามแล้วกัน เดี๋ยวจำไม่ได้ถามเยอะข้อมูลแม่งเยอะ แต่คนลาวเนี่ยกูจำได้ชื่นใจเอ้ยมึงไปหา หลายๆประเทศมาได้ปะพม่าอย่างเงี้ยหรือแบบ
โอ้
แบบหลายๆประเทศแบบ
เด็กคุยไม่รู้เรื่องเอานะลุง
กูอยากทำ กูกูอยากทำแก๊งแบบว่าที่แบบอยู่หลายประเทศมารวมกันด้วยนะมึงลองแบบว่าถ้าเจอแบบหลายๆประเทศหน่อยเงี้ย
โอ้
เอาเอาอาเซียนเนี่ยไหมลุงอาเซียน
เอออาเซียนเอาอาเซียนก่อน ญี่ปุ่น จีน
โอ้
อะไรอีกวะ
ลาวไทยกัมพูชาเวียดนามพม่าสิงคโปร์ฟิลิปปินส์บรูไนสิงคโปร์อินโดนีเซีย
เอ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย นั่นแหละ
นี่
ไปพวกมึงก็ตามหามา
แล้วตอนคอไฟคอกันไงนะลุง
กล้าคอแล้วแต่ภาษาเลยอะ
สามคนภาษาเลยเหรอโอ้โห
มันทำเหี้ยอะไรเราไม่ได้แน่นอนเว้ยมึงไปบัฟเหี้ยอะไรไป
ไอ เดี๋ยวไอ้นั่นมาลีเดี๋ยวไอ้นั่นบรูไนเดี๋ยวโอ้โห
<laughs>
ฝั่งฝั่งตรงข้ามแม่งงงแน่กูบอกเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยถ้าถ้าเราได้แบบนี้มาเราก็จะเก่งหลายภาษานะเว้ยกูจะบอกให้ไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเมียงปะ
เก้า
ธนาคารไปยังเนี่ย
ธนาคารเล่นไปแล้วครับ
ธนาคารได้ไปแล้ว
ตีหนึ่งมีครับลุง
ตีหนึ่งมีเหรอมีอะไร
ตีหนึ่งมี ไอ้ดอก
airdrop ปะ
airdrop ครับลุง
แปดครับ พี่
โอเคโอเค แล้วตีสองแล้วก็ airdrop ใหญ่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งมีอะไรทำอะไรตลอดเลยดีกว่าไอ้เหี้ยที่เนี่ย
โอ้อยู่กันอันตีสี่อะครับลุง
มียันตีสี่อะครับลุง
โอ้ยสัตว์ แล้วมึงมึงอยู่ถึงกันตีสี่ไหมเนี่ย
ใช่ตีสี่สิบกว่าคนครับลุง
อยู่หกโมงปะเมื่อวาน หกโมงเช้า
แล้วเราแพ้อะไรบ้างอะตอนเนี้ย airdrop
แพ้ธนาคารครับส่วนมากเพราะว่าคนน้อย
อ่าคนไม่พอแล้วมีเรื่องอะไรบ้างยังอะ
อืมยังนะครับตอนนี้ แต่มัน มันมีอันนี้ครับลุง ไอ้ฮกซุนนะครับมันไปอยู่แก๊งซีเอส
ใช่เหรอ
ใช่ตามหลอกหลอนผมไม่เลิกสักที
ใครวะ
หวยฮกซุน
เดี๋ยวผมเอามันเอง
หลอกยิ่งกว่าผีอีก
เขาชอบมึงหรือเปล่า มึงชอบมึงแหละไอ้เหี้ย
ผมหลอนเลยอะแลกเงินแดงชื่อขึ้นนะวันนั้นน่ะ
เขาเขาชอบมึงคือเขาถ้าคนเกลียดกันเขาจะไม่เจอไม่เจอหน้ากันหรอก
โอ้โห
ก็อาจจะเป็นห่วงมึงเว้ย
โอ้
คิดเยอะ มึงอาจจะตกหลุมรักกันก็ได้ใครจะไปรู้
โอ้